อ๋อมีตัวมีตัว
พี่เล่นตรงนั้นก่อนนะพี่เดี๋ยวรอวงทีหลังไปตรงนั้น
โอเคเนาะ
นี่ไงเนี่ยอีออนเนี่ยชื่อนี้
อีออนอ่า
ทีนี้หมดแล้ว เจ็บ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  เจ็บมากพี่ไม้เจ็บมาก
หมดหมด
ไป
สวย
มีแฟร์อยู่ข้างหลัง
ไม่มีคนสั่งโดนบอลบอลสอยหน่อย เพื่อนเพื่อนยิงเลยยิงเลยเบอร์สาม สวย
Check my mark.
ได้ flare เขียวอีกลูกหนึ่ง
เล่นไม่ได้พี่ต้องขยับ
ได้ได้ได้ บอลตัวซ้ายเนาะ
Enemy location confirmed.
ตรงมาร์คตัวนั้น ตรงนี้ตรงนี้
แฟดไปนะ หมด
ตรงนี้ตรงนี้
Location confirmed.
ตายตัวหนึ่ง
อยากแปะสติกเกอร์เยอะๆให้
โอ้ยเอาเอไปทิ้งที่
ตรงไหนก็ไม่รู้
เออตรงขยะน้อย
ล็อกให้หน่อย
โอ้โห ตรงนี้เพื่อน เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักหลังบ้านเจ็บหนักหลังบ้านเขียว
หมดไปยังไง
สวย
ถึงไง
มาเดี๋ยวพี่
ดีไว้ไว้